สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาตอบคำถามนะว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ต้องการลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนลงก็ต่อเมื่อลาออกที่สำนักงานประกันสังคมเท่านั้นนะคะลืมหรือขาดส่งไม่สามารถส่งเงินสมทบย้อนหลังได้นะคะ แต่จะถือว่าไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ สามารถส่งเงินสมทบงวดปัจจุบันแต่การเกิดสิทธิ์จะเกิดสิทธิ์ได้ตามเงื่อนไขที่มีนะคะ เช่นทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วย ก็จะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 3 ใน 4 เดือน ถึงจะใช้สิทธิ์ได้นะคะ และก็สามารถส่งเงินล่วงหน้าได้ ไม่เกิน 12 เดือนหรือ 1 ปีเต็มนะคะ ต่อมาเอกสารที่ใช้ในการแจ้งความประสงค์ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 หรือแจ้งลาออกนั่นเองนะคะ ก็จะใช้แบบแจ้งความจำนงไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตน หรือแบบแจ้งลาออกเรียกง่ายๆนะคะ จะเรียกว่าสปส.1-40/2 นะคะ และก็บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้นะคะ อาจจะเป็นใบขับขี่หรือบัตรราชการต่างๆ ที่มีณปัจจุบันนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูตัวอย่างแบบแจ้งความจำนงไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ กรอกข้อมูลง่ายๆนะคะ ก็คลิกนายนางนางสาวนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อสกุลลงไปนะคะ เลขประจำตัวประชาชนเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นผู้ประกันตนทางเลือกไหนนะคะ ถ้าจ่าย 70 บาทต่อเดือนก็จะเป็นทางเลือกที่ 1 จ่าย 100 บาทต่อเดือนก็เป็นทางเลือกที่ 2 แล้วก็จ่าย 300 บาทต่อเดือนก็จะเป็นทางเลือกที่ 3 นะคะ และก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ก็อาจจะใส่ตาม บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ขอแจ้งความจำนงไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนตั้งแต่วันไหน คือวันที่เราไปแจ้งที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ เหตุผลเนื่องด้วยอะไรนะคะ แล้วก็แนบเอกสาร พร้อมทั้งลงชื่อและลงวันที่ให้เรียบร้อย ก็จะสิ้นสุดนะคะของการ ลาออกจากประกันสังคมมาตรา 40 นะคะสำหรับเอกสารแบบฟอร์มนี้สามารถขอได้นะวันที่ไปยื่นเอกสาร เพราะการลาออกจากผู้ประกันตนมาตรา 40 จะต้องไปลาออกเองที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สะดวกในการปริ้นเอกสารไปก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการกรอกหรือกรอกไม่ถูกต้องจะให้ ลูกหลานกรอกให้ก็จะแนะนำการดาวน์โหลดเอกสารของเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ สำหรับการดาวน์โหลดเอกสารเราจะต้องเข้าไปเว็บไซต์ของประกันสังคม sso.go.th นี้เท่านั้นนะคะ เว็บไซต์อื่นๆไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นเว็บไซต์ปลอมให้กรอกข้อมูลก็ต้องระวังด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ sso.go.th ดูตรงนี้นะคะว่าเป็นเว็บไซต์ของประกันสังคมที่ชัดเจนนะคะ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็มา แถวที่2นะคะ แบบฟอร์มของกองทุนประกันสังคมนะคะ คลิกเข้าไป ระหว่างการดาวน์โหลดนะคะ ให้เลื่อนลงมาให้เรา คลิกไปที่หน้าที่2นะคะ คลิกไปที่หน้า2เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีนะคะนี้สปส.1-40/2 แบบแจ้งความจำนงไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนมาตรา40 คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็สามารถปริ้นเอกสารแล้วก็แนบบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ให้ผู้ประกันตนที่ต้องการประสงค์ไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนมาตรา40 หรือลาออก ก็กรอกเอกสารนี้แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ถือบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะคะ เท่านี้ก็จะแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคำถามที่ถามมาก็วันนี้ก็แนะนำเพิ่มเติมให้แล้วนะคะเผื่อจะมองไม่เห็นภาพสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ